คำศัพท์ H S K หนึ่งถึงสอง ชุดที่ เก้า ศัพท์ยากขึ้น หนึ่งร้อยเอ็ด意思ความหมาย หนึ่งร้อยสอง觉得รู้สึกว่า หนึ่งร้อยสาม可能อาจจะ เป็นไปได้ หนึ่งร้อยสี่希望หวังว่า ความหวัง หนึ่งร้อยห้า介绍แนะนำ หนึ่งร้อยหก帮助ช่วยเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ด告诉บอก แจ้ง หนึ่งร้อยแปด旅游ท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเก้า上班เข้างาน ทำงาน หนึ่งร้อยสิบ下班เลิกงาน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด生病ป่วย หนึ่งร้อยสิบสอง发烧มีไข้ หนึ่งร้อยสิบสาม感冒เป็นหวัด หนึ่งร้อยสิบสี่休息พักผ่อน หนึ่งร้อยสิบห้า等รอ หนึ่งร้อยสิบหกร่าง ให้ อนุญาต ปล่อยให้ ยอมให้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดชื่อฉิง เรื่อง เรื่องราว งาน หนึ่งร้อยสิบแปด问题คำถาม ปัญหา หนึ่งร้อยสิบเก้า时间เวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ上课เข้าเรียน มีคาบเรียน